คราวนี้เรามาดูดวงให้กับชาวราศีมิถุนบ้างนะครับชาวราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม จนถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ชาวราศีมิถุนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเรามารู้พร้อมกันไปเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอ้นะครับชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการหาความสุขใส่ตัวนะครับเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆนี่นะครับก็เรียกว่ามีเงินเก็บมีเงินออมนะครับ แต่ในดวงนะครับมันบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเหมาะกับการทำงานในเชิงของการทำงานคนเดียวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับเพราะว่าจะรู้สึกว่าตัวเองจะได้เงินได้ทองเต็มเม็ดเต็มหน่วยกว่านะครับจังหวะของการทำงานช่วงนี้ค่อนข้างจะราบรื่นแล้วก็สบายๆบางท่านอาจจะลาพักร้อนบางท่านก็อาจจะอาศัยให้คนอื่นช่วยจัดการงานให้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านนะครับอาจจะคิดที่จะเปลี่ยนแปลงงานย้ายงานแต่ช่วงนี้นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ชัดเจนทำงานที่เดิมไปก่อนนะครับรายได้ช่วงนี้ก็ยังดีนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องการเงินในช่วงนี้ของชาวราศีมิถุน ช่วงนี้ของคุณนะครับการเงินการทองคล่องตัวนะครับน่าอิจฉาจริงๆสำหรับคนอื่นเพราะว่าการเงินการทองคุณช่วงนี้คุณเก็บเงินอยู่นะครับแต่ว่าคุณอาจจะใช้จ่ายในเรื่องของคำว่า อาหารการกินแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของความสะดวกสบายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับยิ่งถ้าท่านเที่ยวเยอะเนี่ยรับรองเลยครับว่าของช้อปปิ้งค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะครับ ในเรื่องของความรักบางท่านนะครับในราศีมิถุนเนี่ยก็จะมีคนมาชอบมาสนใจค่อนข้างเยอะแต่ว่าท่านเองก็จะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอายังไงจะลงเอยยังไง บางท่านก็เลยถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่มีหลายรักนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลุ้มใจมากครับแค่ค่อยๆดูแลค่อยๆคิดค่อยๆมองไปนะครับยังไงแล้วช่วงนี้ก็ไม่ลงเอยหรอกครับอาจจะเจอพวกรักซ้อนรักสามเศร้ามากกว่านะครับให้หันไปยุ่งกับเรื่องงานทุ่มเทกับเรื่องงานไปก่อนเถอะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณทำงานได้เยอะก็ทำเงินได้เยอะนะครับเอาเรื่องนั้นก่อนเพราะว่ายังไงยังไงความรักก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะครับช่วงนี้มีความสุขอ่ะกินก็กินเยอะนะครับอยู่ก็อยู่สุขสบายไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นอ้วนแน่ๆนะครับช่วงจังหวะนี้สำหรับคนราศีมิถุนนะครับ ถ้ามีข้อแนะนำบ้างในช่วงนี้ของชาวราศีมิถุนนะครับก็คืออันที่1ออกกำลังกายบ้างครับจะได้ร่างกายกระฉับกระเฉง2ในช่วงจังหวะนี้คุณยิ่งเจอคนเยอะเนี่ยผมว่ายิ่งจะมีโอกาสในเรื่องการหาเงินหาทองมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับแต่ยังไงก็ตามในช่วงนี้ของชาวราศีมิถุนนะครับในดวงในไพ่เนี่ยเขาบอกว่าให้เก็บเงินเอาไว้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนในการจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ยขอให้ระมัดระวังรอบคอบ โดยเฉพาะยิ่งการลงในเรื่องหุ้น การลงทุนในเรื่องของหุ้นส่วน ที่เราไม่ได้ดูแลไม่ได้จัดการเนี่ยก็ขอให้งดไปเลยดีกว่านะครับ ถ้าทำอย่างนั้นได้คุณมีเงินเหลือแน่ๆครับ